มันอุเศร้าขนาดนี้อยาจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับจากจังหวัดเดินทางนะครับกลับบ้านปลอดภัยนะครับไครที่ประตูบอกประตูนะฮะวงัาผัดเยอะนะครับโดมประตูเยอะๆนะครับถือว่าเป็นพิธารหอนะให้กับในแต่ละบ้านในการเดินทางก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติด้วยนะครับขับรถวังชนทุกสนวงเองครับผมก็ขอบคอณนะครับนะครับเอาไว้ป On, thing, ลดระวังชนซุกซนระวังเอ๋ไงต้องเปนสติเอาไว้นะครับก็ฝากขอบคุณจริงครับวันนี้ทุกคนสุดยอดมากวันนี้ผมประทับใจขอบุญมากครับทุกครั้งที่ได้มาเล่นก็รู้สึกดีใจทุกครั้งนะครับก็มีโอกาสก็อยากจะเล่นให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะครับวันนี้ขอเสียงดังๆกับตัวเองสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับตอนนีครับขอเสียงดังๆ้วนโอ้โหครับอ่าหนึ่งรางวัลเลยเหรออันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นรูปอันนี้เพิ่งทำหรือว่าอะไรครับอ๋อโอ้โหทำไมอันนี้เรูปที่ผมประมูลใช่ไหมโหนี่ทำมาไม่จับลวนะทำร้านเล่นร้านเล่นร้านเล่นนะโค้ชโชคดีนะครับวันนั้น V เหรอเป็น V เลยเหรอีจริงๆวีจริงไม่ได้ตลกไม่ได้ตลกหรือว่ามีอย่างอื่นวะ วีสภาพวียี่สิบโอ้ยไม่มีซาประกอบเลยแล้วไม่ไปเคลื่อนเลยออกมอทำหน้าที่อะไรดีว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 ียี่ยี่ต้องไปออกจากบ้านเด้ดไงวีอยู่ตรงไหนวีอยู่ตรงไหนข้างหน้าเลยเหรอข้างหน้าวีหนาววันนี้โอ้ยใา้ยุ่งกันนี่ได้เป็นพันแลยมั้งเนี่ยไม่รับข้า อายุอายุในใจอายุในใจนะครับความรักความมีนต้องเหลือวีย่อะไรดีวียี่สิบห้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิห้านี่ไม่ใช่ใกล้ใกลับใกล้ใกลับี่สิบตงนตนตับไม่ใช่ก็ไม่ใช่อีก กับยี่บ25แต่ไม่ใช่26นั่นกคือเวย2ีคสับอ่าารงทำไมนี่4เอาเด่นเด่นเด้นเด่นเดไม่ม at ีหรอโขไอเราเป็นากาศสัแบตายไม่มีเฮ้ยไม่ล้วโกล้วกาว่ากันต่อไปไม่มีละวสุดท้ายนะครับสนดีครับ พอใจครับรอใจจรงครับตอนนี้ขอย้ายโจนบ้างครับไอ้ไอ้อยู่ไหนไอไอ้กลุ่มซ้อนไม่สบายนะครับกลุ่มไอ้อ้าไอสามไออยู่ตรงนี้แล้วไปกิดอะไรตรงโน้นพอไ,มมไหมว่าไอเหรอไอสามสิบสองไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่จริงๆไม่ใช่จริงๆ <im itation> เดี๋ยวจะไม่ดูมันไม่ใช่แล้วก็สับขาหลอกไปอย่างนั้นแต่เพิ่งปีจา่ายออกหน้ามาเพิ่งปีจา่ายข้างหน้าจิตใจอ,อไะไรกันเนี่ยไอ้สามสิบเมื่อกี้สามสิบสองไม่ใช่นะสามสิบห้าก็ไม่ใช่อีกไอ้สามสิบเก้าครับ อ๋อายอ้อมจ๋านายอ้อมจ๋าฮะแค่นี้เพิ่มเรียกตัวเองว่ายายแล้วนะฮะฉะนั้นก็นะครับคิดเอาเองนะครับผมอ่านี่ครับเป็นกับลูกนะครับเป่าให้นะครับเราจะต้องถ่ายรูปตัวเองนะครับไม่ต้องใช่ไหมครับค่ะครับขอบคุณนะครับโอ้โหผู้ชมดีมากวันนี้ตาน้อยมาเลยครับ ด้วยแบบปีแฟร์มาครับอ้าวหมดแล้วใช่ไหมวันนี้ก็่ปัดคน,นไปนะครับกับคนเดียวครั้งที่สิบสิบสามนะนะเร็วมากเลยนะอีกอีกครั้งหนึ่งก็เจอกันอีกทีคนเดียวแต่ผู้แบบเลยแล้วกันนะฮะนะครับหมดสัญญาของแลครับผมเราเล่นเราเล่นปีหน้าเนี่ยแหละปีหน้านะถ้าไม่อยากจะผิดพลาดนะครับจากทุกคนแล้ว,วันนี้ชื่อมาว่าบอก มาดูมาชมกันนะครับลองในในสุดท้ายเยอะๆมากๆลยครับแต่วันนี้ก็เจอกไปแล้วนะครับผมจริงแต่อย่าไปบอกใครถ้าไปบอกปุ๊บเดี๋ยวข่าวมัน,นรั่วไหลออกไปเนี่ยพอมันรั่วไหลไปแล้วลพวกเนี่ยเฮ้ยคนจับก็จะบอกเฮ้ยมันตัดโป้งว่ะเขาก็จะไม่จับฉะนั้นก็เงียบเอาไว้รี้สึนกนะครับผมรู้กันในใจนะถ้าไม่มีมันจะได้ไม่ดูตะเกลียดกันไ,ไปถ้าไม่มีก็เสมอทัวร์นะครับอ้า ญาติญาติครับยังไงก็ไปไปติดตามชมกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับขโค้ชตั้นทีงานะผมนะเสร็จแล้วพากหน่อยนะครับมี2เรื่องนะครับสหรับแข่งขันเกียรติที่จอดรถไว้นะครับจอดรถไว้ด้านหน้าด้านนถนนด้านหน้านะครับรีเป็นเรื่องรถ่ดยนะครับสุกเสาเขาใช้พื้นที่นะครับ